เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางจากสถานีรถไฟหนองแซงนะครับ วันนี้ผมจะพาไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของสัญญาที่ 4-6 เลยนะครับ ก็จะสิ้นสุดตรงบริเวณ ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับ เลยป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางไปประมาณสัก 1 กิโลเมตรนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับความคืบหน้าของช่วงจากหนองแซงไปถึง ตัวป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับตอนนี้ก็กำลังเร่งทยอยดำเนินการ งานเสาตอม่อนะครับทุกท่าน งานเสาเข็มบางส่วนนะครับ ฝั่งชุมทางบ้านภาชีก็ทยอยเสร็จไปเยอะแล้วนะครับ จริงๆช่วงสถานีหนองแซงเนี่ยนะครับ จะเป็นเส้นทางระดับดิน ยาว 7 กิโลเมตรนะครับ ก็จะ แบ่งส่วนกันทั้ง 2 ทางนะครับ ทั้งฝั่งที่เดินทางไปหนองกวย แล้วก็ฝั่งที่จะเดินทางไปที่หนองสีดานะครับ โดยจุดที่เห็นน้ำท่วมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็น จุดในการก่อสร้างเส้นทางระดับดินนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่มีการนำดินมาถมนะครับ ก็มีการนำชั้นดินมาถมก็คือเลยวัดหนองน้ำสร้างไปแล้วนะครับทุกท่าน ซึ่งวัดหนองน้ำสร้างก็ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการนำดิน ผสมหินนะครับ เข้ามาถมแล้วนะครับ แล้วก็ทำการบดอัดเริ่มเป็นคันดินขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ยาวไปจนเกือบจะถึงสถานีหนองกวยครับ ก็จะมีช่องว่างเว้นไว้ประมาณสัก 200-300 เมตรนะครับ ที่ยัง ไม่ได้เติมระดับคันดินนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ถือว่า ช่วงจากหนองแซงไปหนองกวยเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีคันดินขึ้นมาสูงจนเกือบได้ระดับแล้วนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ มันก็จะบังต้นไม้ข้างๆ เส้นทางรถไฟอยู่นะครับทุกท่าน ถ้าไปขี่อีกรางหนึ่งนะครับ จะมองเห็นชัดกว่านี้นะครับ เนี่ยครับ ช่วงที่เป็นช่องว่างก่อนถึง สถานีหนองกวยนะครับ ประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ก็ยังไม่ได้เติมคันดินขึ้นมานะครับทุกท่าน แล้วก็ช่วงก่อนถึงหนองกวยประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็จะมี งานเส้นทางยกระดับแล้วนะครับทุกท่านก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ เตรียมทำฐานเสานะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ทำฐานเสาเสร็จแล้วก็ ตอนนี้ก็เตรียมทยอยต่อเหล็ก เตรียมพร้อมที่จะทำ เป็นเสาตอม่อขึ้นมาแล้วนะครับ งานเส้นทางยกระดับนะครับก็จะเริ่มต้นตรงจุดนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางยกระดับนะครับ ยาวไปจนถึงกรุงเทพมหานครเลยนะครับทุกท่าน จะเห็นว่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นฐานเสาขึ้นมาแล้วนะครับทุกท่าน แล้วก็เริ่มบางส่วนก็มีการ ต่อเหล็กยาวขึ้นมานะครับเตรียมพร้อมที่จะทำเป็น เสาตอหม้อขึ้นมาแล้วครับหลังจากนี้นะครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นช่วงหนองกรวยนะครับทุกท่านความคืบหน้าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สัญญาที่ 4-6 นะครับ ช่วงออกจากสถานีหนองกรวยนะครับเริ่มมีการปักเหล็กคีดพายนะครับ ทำฐานเสาขึ้นมาแล้วนะครับก็มีที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็ มีส่วนที่ทำงานขุดหลุมไว้ยังไม่ได้ทำฐานเสาก็มีนะครับทุกท่าน ก็ยังไม่ได้เสร็จครบสมบูรณ์นะครับสำหรับช่วงจากหนองกรวยไปที่ชุมทางบ้านภาคีนะครับตอนนี้ก็น้ำท่วมขังนะครับหลุม ของฐานเสานะครับ ตอนนี้นะครับก็เหลืองานก่อสร้างนะครับช่วงคลองระพีพัฒน์เท่านั้นนะครับทุกท่านส่วนช่วงข้ามคลองระพีพัฒน์ไปนะครับ งานฐานเสาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วครับเตรียมพร้อมที่จะ หล่อเสายาวๆเลยครับหลังจากนี้นะครับจนถึง สถานีชุมทางบ้านภาชีเลยนะครับทุกท่าน เนี่ยครับฐานเสาก็ทยอยเรียงรายยาวเลยครับไปจนถึงสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีเลยนะครับทุกท่าน แล้วก็ช่วงเข้าสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ ตอนนี้เสาตอหม้อก็เริ่มทยอยหล่อได้หลายเสาแล้วนะครับทุกท่าน ก็คาดการณ์ว่าอีกไม่นานนะครับ อาจจะทำการติดตั้ง LG นะครับหรือว่า Launcher นะครับเพื่อใช้ในการประกอบคานทางวิ่งนะครับอาจจะเริ่มตรงชุมทางบ้านภาชีก่อนแน่นอนนะครับทุกท่าน เนี่ยครับช่วงก่อนถึงสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับจะเห็นว่าเสาตอหม้อก็ ทยอยเร่งหล่อข้อสุดท้ายให้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทุกท่าน ก็คาดการไม่นานนะครับหลังจากนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะมีการเตรียมพร้อมในการ ยก launcher นะครับขึ้นประกอบ นะครับเพื่อใช้ดำเนินการยกคานทางวิ่งขึ้นประกอบระหว่างเสาแล้วนะครับ ช่วงใกล้ๆวัดภาชีนะครับก่อนถึงสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ เสาตอหม้อก็ทยอยเสร็จไปแล้วนะครับ2เสาด้วยกันนะครับทุกท่าน ก็เสาอื่นๆก็ทยอยเพิ่มขนาดความสูงมาแล้วนะครับ แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับช่วงใกล้สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ ก็จะอยู่เลยโบกี้รถไฟเก่าไปเลยนะครับทุกท่านใกล้ๆกับบ้านพักเก่าๆ ที่จะอยู่นู่นนะครับห่างจากสถานีชุมทางบ้านภาชีประมาณสัก100 เมตรนะครับทุกท่าน ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะครับก็ ฐานเสาทยอยทำเสร็จแล้วนะครับตามที่ ทุกท่านติดตามผมจากเดือนที่แล้วนะครับ ที่มาบินโดรนให้ทุกท่านดูในช่วงสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้มีการหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงในช่วง สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ แนวโครงสร้างก็จะอยู่เลยรถขนน้ำมันไปนู่นเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ผู้รับเหมาก็กำลังเร่งทยอยทำฐานเสานะครับเพื่อให้ไป บรรจบกับช่วงเสาตอม่อที่มาจากสะพานถนนหมายเลข33นะครับทุกท่าน นี้นะครับก็เหลือช่องว่างก่อนถึงถนนหมายเลข33ตรงนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ดำเนินการงานเสาเข็มนะครับพอเลยถนนหมายเลข33มาจนถึงสถานีพระแก้วหลังจากนี้นะครับทุกท่าน งานเสาตอม่อก็จะทยอยขึ้นสูงเรียงรายแล้วนะครับทุกท่าน ช่วงนี้ก็มีความคืบหน้านะครับเพราะว่าฐานเสาช่วงบริเวณนี้นะครับก็คือเสร็จตั้งแต่ก่อนเพื่อนเลยนะครับทุกท่าน ไม่แปลกที่ชุดโครงสร้างตรงบริเวณจุดนี้ก็จะมีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงก่อนถึงสถานีรถไฟพระแก้วนะครับผู้รับเหมาก็กำลังเร่งทยอยหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงแล้วนะครับทุกท่าน ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับเวลาน้ำแห้งก็ต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่าเวลาฝนมานี่ตรงบริเวณจุดนี้น้ำท่วมนะครับดำเนินการค่อนข้างยากนะครับ เลยทำให้ผู้รับเหมาค่อนข้างที่จะเร่งดำเนินการตรงช่วงบริเวณนี้ให้เสร็จนะครับทุกท่าน เสาต่อหม้อช่วงจุดนี้ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์หลายเสาแล้วนะครับ ช่วงเข้าสถานีรถไฟพระแก้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าเคลียร์พื้นที่เตรียมพร้อมที่จะ ดำเนินการงานเสาเข็มแล้วนะครับเพราะว่าช่วงภายในตัวสถานีพระแก้วยังไม่ได้มีการขุดเจาะเสาเข็มนะครับมีแค่ช่วงบริเวณรอบๆนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณคลองพระแก้วนะครับก็จะมีเสาต่อหม้อเสาหนึ่งที่จะอยู่กลางน้ำเลยนะครับทุกท่าน ก็ตอนนี้น่าจะดำเนินการงานเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับงานเสาเข็มก็ดำเนินการไปจนถึงจุดที่แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจะทำการเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยครับรถอุปกรณ์อยู่ตำแหน่งล่าสุดตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนี้นะครับแนวเส้นทางก็จะทำการย้ายฝั่งนะครับ มาอยู่ทางซ้ายมือนะครับตอนนี้งานเสาเข็มก็ ดำเนินการมาบรรจบกันใกล้จะถึงจุดที่ข้ามฝั่งที่ผ่านมาเมื่อกี้แล้วนะครับทุกท่าน ก็ทยอยเร่งดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับสำหรับสัญญาที่ 4-6 แล้วนะครับ ช่วงบริเวณก่อนถึงป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับช่วงที่ดำเนินการงานเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เสาเข็มมันได้มาตรฐานตามที่กำหนดแล้วก็ ขุดหลุมนะครับเตรียมพร้อมทำฐานเสาต่อไปนะครับหลังจากนี้ พอข้ามคลองตรงนี้ไปนะครับทุกท่านก็จะเป็นป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางแล้วนะครับทุกท่าน งานช่วงป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับมีการทำงานเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับทุกท่าน ที่เหลือตอนนี้ก็รอดำเนินการงานฐานเสาต่อไปนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าตอนนี้ผู้รับเหมาก็เริ่มดำเนินการขุดหลุมมาตั้งแต่จุดสิ้นสุดสัญญานะครับ เดินทางมาที่ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับทุกท่านก็ทยอยเตรียมการ ในการที่จะทำฐานเสาแล้วก็ ทำการ เพิ่มขนาดความสูงของเสาตอม่อต่อไปนะครับ จุดสิ้นสุดสัญญาของสัญญาที่ 4-6 นะครับ ก็จะอยู่ข้างหน้าห่างจากนี้ประมาณสัก200 เมตรนะครับทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสัญญาที่ 4-6 นะครับช่วงจากสถานีหนองแซงนะครับมาจนถึงป้ายหยุดรถดอนกลางก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ